สวัสดีครับ ในวันนี้ผมก็จะพามาทำความรู้จักกับระบบใหม่อย่างระบบของ AMP กันนะ ว่ามันทำอะไรได้บ้างเก่งจริงหรือเปล่า แล้วมันเนี่ยทำให้gameplay ที่เราเล่นกันอยู่เนี่ยมันสนุกขึ้นจริงไหม หรือว่าดีขึ้นมามากขนาดไหน แต่ว่ามีสิ่งดีๆที่ผมมาแนะนำเลยก็คือสำหรับใครที่เล่น Apex Legends อยู่และต้องการเติมเหรียญผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมเจ้าใหญ่สะดวกเติมไวปลอดภัย 100%ให้บริการมาแล้วมากกว่า 100,000 ออเดอร์ แถมตอนนี้เขามีโปรแรงเติมคุ้มลดหนักสูงสุดถึง 15%ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ไม่ว่าจะเติม Apex Coin อัปเกรด Battle Pass หรือจัด skin สวยๆ จาก Collection Event ต่างๆ ได้แบบโคตรคุ้มไม่ต้องจ่ายแพง นอกจาก Apex แล้วก็มีเกมอื่นๆให้เติมอีกเยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็น Valorant PUBG Call of Duty และอื่นๆอีกมากมายนับไม่ถ้วน บริการดีบริการไวใส่ใจลูกค้าต้อง Termcodegame เท่านั้น และก็อย่าลืมใส่โค้ด TGBZ0 เพื่อรับส่วนลด 3%สูงสุด 50 บาท ก่อนจะซื้อก็อย่าลืมใส่โค้ดกันนะครับ แต่ก่อนอื่นผมว่าเราต้องมาทำความรู้จักกันก่อนนะว่า ระบบของ AMP เนี่ยมันหาได้จากที่ไหน หาได้จากตรงไหนบ้าง เพื่อที่จะได้แบบเพิ่มโอกาสในการเจอ AMP ที่เราอยากเล่นมากขึ้นนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของการที่เราจะหา AMP ได้เนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 4-5 ที่ประมาณนี้เลย มันในส่วนที่แรกเลยก็คือสามารถหาได้ตามพื้นทั่วไปกับกล่อง loot ทั่วไปเลย แต่ว่ามันมีโอกาสที่ค่อนข้างที่จะน้อยที่จะเจอกับ AMP ถ้าเกิดเมืองแบบไม่ใหญ่จริงหรือว่าเมืองรวย แล้วก็เราต้องดวงดีด้วยถึงจะเจอเพราะว่ามันโอกาสน้อยจริง ๆ ที่ที่ 2 หาได้จากกล่อง support และก็กล่อง Assault กล่องพวกนี้ก็มีโอกาสที่จะ drop เหมือนกัน แต่ว่าโอกาสในการ drop เนี่ยจะเยอะกว่าตามพื้นกับตามกล่อง loot ปกตินิดหน่อยเอง แต่ว่าพอหลังจาก reset supply bin ในวงที่ 3 เสร็จเนี่ย หรือพวกกล่อง loot reset แล้วเนี่ย แทบจะการันตีได้เลยว่าเจอแน่ๆ 1 ชิ้น แต่ว่ามันก็อาจจะมีส่วนแบ่งไปเจอกับอย่างอื่นด้วย อย่างเช่นกล่อง support เนี่ยจะมีโอกาสเจอที่ชาร์จ ulti แล้วก็ในส่วนของกล่อง Assault เนี่ยจะมีโอกาสเจอ Hop Up Booster แล้วก็ในส่วนของ Meta เนี่ยกล่อง support กับกล่อง Assault เนี่ยมันจะไม่โชว์ใน map แล้ว มันก็ค่อนข้างที่จะต้องเดินสุ่มๆหาเอาหน่อย ที่ที่ 3 ก็จะเป็นในส่วนของกล่องทองกับกล่องแดงที่จะเกิดขึ้นมาหลังจาก reset วงที่ 3 เสร็จแล้ว ในส่วนของกล่องนี้ก็คือจะได้แน่นอน แต่ว่าเราก็ได้ AMP อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของที่ที่ 4 ก็คือ AirDrop ก็คือก็ AirDrop อะแหละ ก็คือรอ AirDrop แม่งตกลงมาแล้วเราก็วิ่งไปเก็บถ้าเกิดเราไม่ตายระหว่างทาง แล้วก็ในที่สุดท้ายก็คือไปวิ่งไล่ยิงชาวบ้านชาวช่องเขาแล้วก็หาตามกล่อง Death Box หลักๆในการหา AMP ก็จะประมาณนี้นะ ก็มีอยู่ประมาณ 4 ที่อะแหละ แต่ว่าถ้าเกิดอยากหากันแบบง่ายๆจริง ๆ เลยนะ ผมขอแนะนำให้เล่น Loba ก็คือเพราะ Loba มันเห็นของม่วงของทองได้ไง เราก็แบบมองหา AMP ที่เราชื่นชอบได้แบบเต็มที่เลย แต่ก็นั่นแหละก็ไปวัดเอาว่าเมืองนั้นหรือกล่องนั้นเนี่ยมันจะมีหรือเปล่าแค่นี้เอง โอเค งั้นก็ไปดูความสามารถของ AMP แต่ละอย่างเลยว่ามันทำอะไรได้บ้าง ซึ่งในซีซั่น6 ตอนนี้มันมี AMP ทั้งหมด 5 อัน ซึ่งไม่รู้ว่าซีซั่นต่อๆไปมันจะมีเอาออกเอาเข้าอะไรหรือเปล่านะ ก็มาเริ่มกันที่อันแรกเลย Infinity Ammo Amp ทำให้ปืนที่เราใช้อยู่สามารถใช้งานกระสุนได้แบบไม่จำกัดยกเว้นปืน AirDrop แต่ว่ามันจะทำให้ถูกล็อกช่องเก็บของ 2 ช่อง แต่ช่องเก็บของช่องนั้นเนี่ยยังสามารถใส่กระสุนได้อยู่ ตามประเภทของปืนที่เราใช้ในตอนนั้นเลย แล้วก็จะไม่สามารถโยนกระสุนในช่องนั้นทิ้งได้ด้วย อันนี้ก็คือเหมือนเขาเอาไว้ให้เก็บกระสุนเผื่อเราแบบเปลี่ยน AMP ระหว่างทาง สำหรับผมนะ amp นี้ก็เป็น amp ที่อาจจะไม่ได้รับความสนใจหรือหวือหวาอะไรมาก เพราะว่าถ้าแบบเราบริหารการใช้งานกระสุนของเราดีๆเนี่ย ในการ fight แต่ละ fight เนี่ยกระสุนของเราก็จะพอใช้อยู่แล้ว แต่ถ้าหากต้องการใช้งาน amp นี้ให้แบบคุ้มค่าจริงๆเนี่ยผมก็ขอแนะนำให้ใช้คู่กับปืนที่แบบมีกระสุนเยอะๆ อย่างเช่นพวกแบบ LMG Spitfire Devolution อะไรเงี้ย ก็คือเราสามารถเล่นแบบเป็น LMG ยิงแบบสแปมไกลๆใส่ศัตรูไปเลย แบบไม่ต้องกลัวกระสุนหมด เราก็แบบกด auto ยิงลั่นไปเลย กับอีกกระบอกหนึ่งเลยเนี่ยที่น่าสนใจเหมือนกันก็คือธนู Bocek ที่มันน่าสนใจมากๆเลยก็คือเพราะว่าธนูเนี่ยแม่งมีแค่มาให้ 30 นัดเท่านั้น แล้วพอได้ amp นี้เข้าไปช่วยอีกเนี่ยก็คือทำให้กลายแบบยิงแบบไม่จำกัดไปเลย มันก็เลยทำให้ธนูเนี่ยเก่งไปเลย ไม่ต้องไปหาเปลี่ยนธนู มันก็เลยทำให้ดูเก่งเหมือนกัน แต่ว่ามันก็อาจจะต้องรอ buff อีกสักหน่อยแหละผมว่านะ อย่างเช่นทำให้แบบปืน AirDrop เนี่ยใช้งานแบบกระสุนไม่จำกัดไปด้วย อันที่ 2 Bottomless Battery Amp ทำให้สามารถใช้งาน Shield Battery ได้แบบไม่จำกัด แต่จะต้องมี Shield Battery อยู่ในช่องเก็บของอย่างน้อย 2 อัน ถึงจะเปิดใช้งานความสามารถ amp นี้ได้สำหรับผม amp นี้ก็เป็น amp ที่ถ้ามีแล้วเนี่ยจะทำให้การแบบปั๊มยาฮิวก่อนเนี่ยสบายขึ้นแน่นอน เพราะว่าเราก็สามารถเลือกใช้งาน Shield Battery ได้แค่อย่างเดียวเลยในการปั๊มยาฮิวเกราะไปยันจบเกมเลยก็ได้ แถมมันยังทำให้ช่องเก็บของในกระเป๋าเนี่ยเพิ่มขึ้น เก็บของได้เยอะขึ้น ถ้าเกิดเราแบบเก็บ shield bat แค่ 2 ก้อนแล้วแบบใช้ยาวๆจริงๆอะนะ แบบไม่ต้องเก็บ shield cell เลย แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ shield bat แค่ 2 ก้อนอย่างเงี้ย พอถึงเวลาคับขันจริงๆเนี่ยเราก็อาจจะไม่สามารถ drop ของปั๊มเกราะให้กับเพื่อนได้ แต่อันนี้ก็สามารถแก้ไขได้ด้วยการให้เพื่อนเนี่ย drop เกราะมาให้เราปั๊มแทน แล้วเราก็โยนเกราะของเราไปให้เพื่อนใช้ก่อน ก็จะประมาณนี้ แต่แค่ว่ามันจะว้าวุ่นหน่อย เพราะว่าบางทีเราก็ต้องสื่อสารกับเพื่อนมึง drop เกราะให้กูดิเดี๋ยวกูปั๊มเองอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยก็อาจจะ buff อีกหน่อยเหมือนกันก็คือใช้ฮิลได้แบบไม่จำกัดด้วยดีไหมอะไรประมาณนี้ แต่ว่าเขาอาจจะทำมาแยกในอนาคตแหละแบบใช้ฮิลได้แบบไม่จำกัด แต่ว่าถ้าเกิดเอามารวมกันเลยเนี่ยผมว่าก็น่าจะเฟี้ยวอยู่เฟี้ยวอยู่เหมือนกันมันทำให้แบบช่องเก็บของเราเพิ่มจริงๆ อันที่ 3 Heal Overflow Amp ทำให้หลังจากที่เราใช้งาน Shield Cell หรือ Syringe จะทำการฟื้นฟูให้เองจนเต็มหลอดตามประเภทที่เราใช้งาน แต่ถ้าหากได้รับความเสียหายระหว่างที่กำลังฟื้นฟูอยู่ ก็จะทำให้การฟื้นฟูนั้นหยุดลงในทันที สำหรับผมเนี่ยแอปนี้ก็เป็นอีกแอปหนึ่งที่ถ้ามีแล้วเนี่ยจะทำให้แบบการปั๊มยาฮิวก่อนเนี่ยสบายขึ้นเหมือนกัน เหมือนกับการปั๊ม shield bat ได้แบบไม่จำกัดเลย แต่จะเป็นการใช้ shield cell ยาเล็กในการปั๊มให้เต็มหลอดแทน แถมอย่างผมว่ามันทำให้เราแบบประหยัดเวลาด้วยในการกลับไป fight ทำให้แบบกลับไป fight ได้ไวขึ้น แล้วถ้าเกิดยิ่งเอาไปเทียบเวลาในการปั๊มยาใหญ่กับ shield bat เนี่ยมันก็จะดูยิ่งคุ้มเข้าไปอีก อย่างยาเล็กเนี่ยมันก็ปั๊มแค่ 4 วินาที shield cell เนี่ยมันก็แค่ 2.5 วินาที ถ้าเกิดปั๊ม 2 อย่างนี้รวมกันเนี่ยก็แค่ 6.5 วินาที เร็วกว่าการที่เราไปนั่งปั๊ม shield bat อันเดียวเยอะเลย แต่ก็แค่อย่าไปโดน damage พอไม่งั้นมันก็จะหยุดทำงานนั่นแหละ ถ้าถามว่าตัวอะไรเหมาะสมกับ perk นี้แล้วแบบใช้งานแบบคุ้มจริงๆเหมือนกันก็คือ ผมว่าจะเป็นในส่วนของพวก Caustic กับ Bangalore เพราะว่าตัวมันเนี่ยมี smoke มีควันในการเล่น เวลาปั๊มยาเนี่ยเราก็สามารถจุกเล่นในควันใน smoke ในถังแก๊สในอะไรของเราก็เต็มที่เลย จนฮิวเราเต็มหลอดอะประมาณนี้ อันที่ 4 Over Armor Amp จะเพิ่มเกราะบวกโล่ให้อีก 25 หน่วย ซึ่งมันสามารถใช้งานร่วมกับ perk ที่บวกเกราะเพิ่มได้ แต่จะบวกเกราะเพิ่มได้ไม่เกิน 125 หน่วย ก็คือจะเป็นพวก perk ของ Controller แหละ ที่จะบวกเกราะเพิ่มเวลาอยู่ในวงอะนะสำหรับ AMP นี้เนี่ยก็เป็น AMP ที่แบบไม่ต้องพูดอะไรเยอะให้มากความ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเก่งมาก สไตล์การเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เปลี่ยนเยอะ แค่แบบมี AMP นี้ก็คือทำให้เก่งขึ้นมาเลย คิดดูถ้าเกิดเวลาเราเจอคนที่เกราะขาว แล้วเรายิงไป 50 damage เนี่ยแล้วเกราะแม่งแตก กับเจอเกราะขาวแล้วเรายิงไป 50 damage แล้วเกราะแม่งไม่แตก เราก็คิดดูว่าเราจะตีตี้ไหนนะ เอาเป็นว่าอย่างนี้มันก็ชัดเจนเลยเพราะเห็นเนี่ยแหละมันก็เลยดูเก่งเพราะมันใช้งานได้กับทุกตัวละครเลย แต่ถ้าเกิดตัวเด่นๆเลยก็คือจะเป็นพวก class Controller ที่ถ้าเกิดได้มาแล้วเนี่ยการบวกช่วงต้นเกมเนี่ยแม่งก็ทำให้แบบเกราะแบบโคตรเยอะ อย่างตอนเกราะขาวเนี่ยถ้าเกิดมี perk บวกอีกก็จะบวกอีก 25 เป็น 75 แล้วถ้าเกิดได้ AMP อีกก็บวกอีก 25 ก็จะเป็น 100 แต่ถ้าเกิดเราเป็นเกราะฟ้าก็จะเป็น 125 เต็ม max เต็มหน่วยอะก็คือการบวกกับ class Controller ช่วงต้นเกมที่มี AMP นี้ก็คือตึงมาก เอาเป็นว่าถ้าเกิดหยิบได้ก็หยิบเลย มันทำให้ตัวเราเก่งขึ้นจริง ๆ ก็มาถึงอันสุดท้ายแล้วนะอันที่ 5 Power Booster Amp จะทำการลด cooldown ในส่วนของ Skill Tactical แล้วก็ Ultimate Skill จากที่ผมลอง test มาหลายตัวละครเนี่ยมันก็จะลด cooldown เปอร์เซ็นต์อาจจะไม่เท่ากัน แต่หลักๆการลด cooldown ของ AMP เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 25-30%แต่ว่าถ้าหากยิงศัตรูล้มได้เนี่ยจะได้ชาร์จ Tactical Skill เพิ่มมา หรือทำการ Reset Cooldown Skill Tactical ในทันที ผมว่าสำหรับ AMP เนี่ยก็คือเป็น AMP ที่โกงที่สุดแล้ว แม่งเหมือนกับความสามารถของ class Skirmisher เมื่อประมาณ 2-3 ซีซั่นที่แล้วเลย แต่เนี้ยก็คือแม่งสามารถใช้ได้กับทุกตัวละครเลยเดี๋ยวถ้าเกิดเราสามารถทำเงื่อนไขที่ 2 ได้แบบบ่อยๆ เก่งๆเนี่ย อย่างการยิงศัตรูล้มได้แบบเรื่อยๆ มันก็จะยิ่งแบบโคตรเก่งแบบรี cooldown แบบเรื่อยๆเนี่ยคิดดู มันก็เลยทำให้แบบตัวละครบางตัวที่ถ้าเกิดได้ AMP นี้ไปเนี่ย มันก็คือทำให้แบบ fight เก่งขึ้นมามากๆ อย่างเช่นแบบพวกเวทบาลิสติกสเปโร่พวกตัวละครพวกเนี้ยที่ถ้าเกิดได้แล้วเนี่ยแม่งเก่งแน่นอน แล้วก็มี trick เทคนิคเล็กน้อยก็คือเราสามารถ drop AMP มันได้ให้กับเพื่อนได้เวลาที่เพื่อนเราใช้ skill ไปแล้ว ถ้าเกิดจะให้แนะนำก็คือหลังจากใช้งาน ultimate ไปแล้วแหละ เพราะว่ามันจะทำให้ cooldown ultimate เนี่ยกลับมาได้แบบไวขึ้น เพราะ skill tag เนี่ยเรารอได้อยู่แล้วแป๊บเดียว มันก็คือเป็น AMP ที่แบบเก่งและก็โกงจริงๆ แบบไม่มีอะไรเสียเลย อย่างที่ผ่านๆมาเนี่ยเราอาจจะเสียช่องเก็บของต้องเก็บนู่นเก็บนี่อะไรประมาณนี้ แต่ว่าอันนี้ก็คือไม่เสียอะไรแถม มีแต่ของดีๆมาให้เราใช้ ถ้าเจออย่างน้อยในตี้หนึ่งคนเนี่ยผมว่าก็แนะนำให้หยิบนะ อย่างน้อยมันก็สลับสลับกันใช้ได้อะเพื่อเอาลด cooldown skill ulti ประมาณนี้ แล้วก็ผมว่าในอนาคตไอ้นั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะถูก nerf สูงมาก อาจจะถูกแยกออกมาเป็น 2 AMP เลย แยกเป็น AMP ลด cooldown แล้วก็แยกเป็น AMP tac charge ประมาณนี้ ไว้รอดูกันอีกทีละกัน ก็จะประมาณนี้นะสำหรับในส่วนของ AMP ทั้งหมดที่มีอยู่ในตอนนี้ 5 อัน สรุปสั้นๆอีกทีนึงสำหรับผมก็คือ 3 อันแรกเนี่ยจะเป็น AMP ที่ช่วยในส่วนของคุณภาพชีวิตที่แบบทำให้เราแบบเล่นได้ง่ายขึ้น แล้วก็ในส่วนของ 2 อันท้ายเนี่ยจะเป็น AMP ที่ทำให้ตัวของเราเนี่ยเก่งขึ้นสัสๆสู้กับศัตรูได้แบบง่ายขึ้น แต่ว่าในอนาคตเนี่ยก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มอะไรมาหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องมารอดูกันอีกที แล้วก็ในส่วนของตอนนี้ผมก็ขอลากันไปก่อน ถ้าเกิดมีอะไรขาดตกบกพร่องตรงไหน หรือผมพูดวกไปวนมามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยไว้มาณที่นี้ด้วย ก่อนจะไปก็ขอฝากสปอนเซอร์ผมไปด้วยนะครับ มีสปอนเซอร์แล้ว ก็ขอบคุณครับ